แล้วผมถามจริงๆเถอะว่า skin support มันจำเป็นต้องเท่ขนาดนี้ไหมครับอู้หูสายฟ้า อลังการไปไหนวันนี้ละครอันบัลเริ่มครับคุณผู้ชม คือผมพูดตรงๆว่ารูปร่างหน้าตาหุ่นกล้ามบัลเริ่มขนาดนี้ ผมอดไม่ได้จริงๆครับ ที่จะเอาไปลองเล่นสาย critical ครับคุณผู้ชม ขอแบบหวดติดคีดังปักปักนะพลังเฟลิวทูธเข้าไปตึบตึบนะก็สำหรับใครที่อยากได้ skin นี้นะครับผมตอนนี้เขามีให้สุ่มส่วนลดอยู่นะลดสูงสุด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมดวงไม่ค่อยดีได้ส่วนลดมาแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ผมก็ถือว่าไม่แพงนะ สี่ร้อย คูปองกับ skin ระดับประมาณนี้ มีท่า warp ด้วยนะฮะก็สำหรับใครที่พร้อมจะไปรับชมโตโร่ offlane เซต critical ตีสดตึงๆแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม Richman Shop RoV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาด เติม RoV ในเว็บรับ Richman Coin นำมาใช้แทนส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนสบายมีเงินคืนที่
ต้อง
Richman Shop เท่านั้น เติมได้หลายเกมด้วยนะ เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในคอนเทนต์เกลียนที่สุดของโตโร่นะครับผมมาเป็นโตโร่ critical กับ skin ใหม่นะ เพราะว่าดูจากรูปร่าง skin แล้วนี่เล่นสายอื่นไม่ได้จริงๆครับ ตัวเขานี่ร่างกายกำยำนะครับ เหมาะกับการเคาะติด critical เหลือเกิน <laughs> วันนี้เราก็มาเลยมากับเซต critical ดาบสายฟ้าดาบคริเฟลิทูธนะครับผมมาดูกันว่าโตโร่สายนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง จะเกลียนหรือว่าจะโหดขนาดไหนนะครับ แล้วเปิดไปก่อนเลยที่ยีนานะครับรูดหนีไปนู่นแล้วนี่ บอกเลยว่ายีนานี่เป็นตัว meta ที่แบบว่าพริ้วมากแล้วก็แรงมากๆนะครับ อย่าเผลอไปโดนเขาเตะทีเดียวนะแต่ไม่เป็นไรเรามี skill สองในการกันซีซีอยู่นะครับผมนี่มีเพื่อนมาช่วยนะ ไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าเหมือนเขาจะเห็นแล้วมั้งเขาแบบไม่กล้าชนกับเรานะ เรายืนรอนิดนึงครับผมอ่า ฮือเจ็บอ๋อติด stun ติด stun แต่ว่าเขาน่าจะ น่าจะพลิ้วหลบไปได้นะโอเค เดี๋ยวผมไปเดินเลนกลางต่อนะเผื่อว่าจะมีแบบว่าอะไรทำหรือว่ามี fight ให้เราเข้าไปเล่นนะครับผมเดินเปิด map แป๊บตรงนี้ไม่มี buff แดงนะครับผมในฐานะที่เราคือ offlane ขออนุญาตดอย creep กลางเลยก็แล้วกันนะฮะ <laughs> คิกซี่บอกไอ้ซาด creep กูนะเฮ้ยจังหวะนี้ผมว่าเราปิดได้ผมว่าเราปิดได้โอ้โหเพื่อนอย่าเพิ่งตายหมดรอก่อนมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วโด
Six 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 Wi-Fi password.
ดเข้าไปครับเล็งไปที่มีหน้าก่อนเลยก็แล้วกันนะ execute ปิดมาได้หนึ่งตัวอุ้ยวิ่งหนีเพื่อนวิ่งหนีโอ้ยซาดิสมันตึงยังไงล่ะแล้วกูพุ่งหนีก่อนครับ Execute มาพอดีแล้วโทษทีนะน้อง แล้วจังหวะนี้กูจะช่วยเอลสูยังไงวะเนี่ยอุ้ยสวยจ้านะเอลสูแลกมาได้อีกหนึ่งตัวครับแจมแจ๋วครับแจมแจ๋วเอ้ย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 อันนั้นแน่ใจเย็นนะเอ๊ะอีชา patch นี้ได้ข่าวว่าโดนปรับแล้วนะเฮ้ยเธอยังเล่นอยู่หรอมันยังโหดอยู่หรือเปล่านะครับคนดูคิดว่ายังไงนะครับเจอใน rank บ้างไหมครับสำหรับอีชานะอ่าส่วนตัวผมว่ามันก็ยังแอบดุอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ก็เบาลงเยอะนะครับประมาณนั้นนะแต่ตอนนี้ผมเล่นเยอะไปนะผมต้องกลับเลนแล้วมั้งมาตอนนี้ offlane ครับผมโอ้โหแล้วฝั่งตรงข้ามมีมันม่วงด้วยไงเฮ้ยเราก็มันม่วงเหมือนกันแต่เราตีเบากว่ามันเยอะ <laughs> อุ้ยอุ้ยยีนาครับเราต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับเล่น offlane นี่ต้องแบบหูตาไวถ้าฝั่งตรงข้ามมาหลายๆตัวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าฝั่งตรงข้ามบวกแปลกๆอาจจะมีเพื่อนซ้อนอยู่นะครับผมถ้าเราแบบไม่มี skill อุ๊ย แม่งตีแรงจังวะไอ้มันม่วงนี่แต่เพื่อนเรามาวะผมว่าไปบวกกันดีกว่านะครับเรามันสายบวกอยู่แล้ว shutdown ไปครับผมสำหรับริโป้ทีมเราโอ้ยกลับมาเอามันม่วงไม่ทัน ตังหายไปเกือบสองร้อยนะครับไม่เป็นไรฮะเราเน้นความสนุกสนานอยู่แล้วนะครับเกมนี้เออเสียคลิปนิดหน่อยช่างมันนะครับผมอุ้ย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 โคตรแรงโคตรแรงโคตรแรง กูนี่ลูดหาเพื่อนก่อนเลยครับผมแล้วเลือดเหลือเท่านี้ครับ warp กลับบ้านดีกว่าเฮ้ยแต่ว่าอืมโอเคโอเคโอเค นึกว่าอเลสเตอร์โดนนะครับอ่าและนี่คือท่าทางการ warp ของโตโร่ skin ใหม่นะครับมีสายฟ้าด้วยอะ เวอร์ไปหรือเปล่าวะเนี่ยสำหรับ support นะครับผมใครที่เป็น main โตโร่นะผมบอกเลยว่าอย่าพลาด skin นี้เด็ดขาดนะโคตรเท่นะครับแล้วก็ ข้อเสียอย่างเดียวของ skin นี้นะครับคือดูแข็งแรงเกินไปครับจนอยากใช้ execute ในการเล่นมากๆ <laughs> อาจจะทำให้เพื่อนเล่นลำบากนะครับเพราะว่าเราจะคอย last shot เพื่อนๆทั้งหลายนะเออเฮ้ย execute มาแล้วครับปึ๊บเข้าให้เรียบร้อยโต
ครูคะมีคนร้อง Skibidi Toilet ค่ะ
โร่ execute นี่มันสนุกจริงเลยนะฉันเชื่อแล้วว่ามันดีจริงๆนะสำหรับฮีโร่ตัวนี้นี่ก่อนอีกหนึ่งที double kill และดาบสายฟ้ามาแล้วครับผมแล้วไอไอวีรบุรุษห้าวินาทีเดี๋ยว มันเอากูจริงเลยเนี่ยมันเอากูจริงเอลซูช่วยกูด้วยมันเอากูจริงกด skill สองลด damage โอ้โหไม่พอคือมันเอาผมจริงครับแม่งมีพิมพ์อีอีด้วยไปกันต่อครับตอนนี้รูปเกมอยู่ที่สกอร์สิบต่อสิบนะครับผมผมว่า เกมเราไม่ค่อยนำนี่ผมจะออกของช่วยเพื่อนซะหน่อยนะครับตอนแรกวางไว้ว่าเฮียวงะอยากจะออกประมาณชิ้นที่ห้านะครับเดี๋ยวผมขอขึ้นชิ้นสามลัดขึ้นมาเลยกันแล้วกันเผื่อว่าเราจะเข้าไปแล้วแบบช่วยยืนให้เพื่อนได้บ้างแล้วก็ตี slow ได้บ้างอ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ก็เอากูจริงจังเลยซานิดนะครับมาเด้มาเด้มาเด้เอ้ยจังหวะนี้สวยมีเพื่อนตามไหม damage น่าจะไม่พอนะครับผมใครก่อนดีกว่านิดนึงเพื่อนอืม ไอ้นี่มันอึดว่ะ นะครับเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นคลิกสิ ไม่ให้เราเดินนำหน้าไหมล่ะเพื่อนเอ้ยเดินเข้าพุ่มอย่างนั้นมันไม่ได้โอ้โหกูจะก็กูก็จะตายด้วยไม่นะโอ้โหเอาจริงเอาจริงนี่นะเอาจริงเออ มันจะจะพุเจาะมันจะพุเจาะว่ากูไปรีดีกว่าวะ กูมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยโอ้โหป้อมเรา สลายหายหมดแล้ว ตรงนี้ ผมว่าน่าจะยืนเคลียร์ได้อยู่แต่ว่าห้ามใช้ skill หนึ่งมั่วซั่วนะครับผมต้องมี skill หนึ่งไว้หนีตลอดเวลานะครับแต่ตอนเนี้ยไม่มี skill หนึ่งแล้วโอเค ค่อยๆเคลียร์ไปเอาแล้วครับผมจังหวะนี้สกอร์ทีมเราโดนนำนะครับสิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับโทรสั่งพิซซ่าได้เลยมั้งเนี่ยนะฮะค่อยๆเล่นไปครับค่อยๆเล่นไปเกมมันจะตึงนิดหน่อยแล้วโดดใส่ไปที่เทลอันนัทและเทลอันนัท flicker นะครับเราต้องปล่อยไปก่อนให้เกียรติ flicker เขานิดนึงเฮ้ยแต่ตรงเนี้ยกูไม่ให้เกียรติซานิต ยำมันเลยเพื่อน shutdown เฮ้ย ซานิต ไป kill ใครมาวเนี่ยขึ้น shutdown เลยครับผมไป ขออนุญาตไปรีเลือดแป๊บหนึ่งฮะไปครับทำหน้าที่ offlane กันเถอะเราเคลียร์ creep วิ skill สองแล้วก็แรงดีเหมือนกันนะเนี่ยเออถ้าเกิดว่าเป็นเออเฮ้ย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 เอาปะล่ะหนึ่งหนึ่งปะล่ะหนึ่งหนึ่งหรือเปล่าหนึ่งหนึ่งหรือเปล่า นี่เบ่งกล้ามนี่มีเพื่อนล็อกให้ครับฟาดไปดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูก็โดนฟาดเหมือนกันเจ็บนะเว้ยเฟอร์บี้ใจเย็นก่อนนี่อ่าครับเราได้ไอเทมทางด้านของเฮียวงะมาแล้วนะครับตอนนี้เราจะมีเลือดเพิ่มขึ้นพลังป้องกันเอ่อเพิ่มขึ้นทั้งกันเวทและก็กันกายภาพนะครับแถมยังมีตีแล้วติดหนืดอีกด้วยนะครับแล้วเราก็วิ่งไวอีกด้วยอ่าเราแบบจะมีประโยชน์ใน teamfight นะ <laughs> ช่วยตีหนืดนะครับโตโร่สายตีสดอะไรอย่างนี้นี่ไปโชว์พลังเฮียวงะกันนี่แน่ ไม่โชว์แล้วแม่งอยู่ในป้อมนะครับผม ว่า ulti สวยว่ะค้อนมันใหญ่ดีนะครับและตรงนี้มีการบวกกันระหว่างยีนากับลีโป้ครับผมสวยงามมา เฮ้ยเกมเรากลับมานำว่ะสิบ สิบเจ็ดต่อสิบสามครับคุณผู้ชมอ่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโตโร่ late game <laughs> ไอเทมชิ้นต่อไปจะออกมาเป็นทางด้านของเครฟซานตินะครับผมเราจะได้ตี critical แบบมันๆแรงๆนี่คลิม่วงก็มาว่ะพลังของดาบสายฟ้านะครับคือดาบสายฟ้าเนี่ยมันจะดีกับฮีโร่ที่ตีเบาๆแบบนี้นะครับแต่ถ้าแบบเป็นฮีโร่ที่แบบตีแรงๆเนี่ยก็ไม่ควรใช้เท่าไหร่นะครับเฮ้ย มีเทลอันนัทอยู่ในพุ่มเฮ้ยสวยครับแต่ว่ากูบางเหลือเกินกูไปดีกว่านะครับถ้าโตโร่ทั่วไปเนี่ยเราควรอัพ skill สองนำนะครับผมแต่ว่าโตโร่สายนี้ผมว่า skill สองอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ ผมว่าน่าจะได้ใช้ skill หนึ่งบ่อยๆนะผมก็เลยอัพ skill หนึ่งนำนะครับผมแต่ถ้า roaming tank ทั่วไปแนะนำให้อัพสองนำนะครับผมและด้านขวานั่นมีแม่หมีเดินมาครับนี่ chain ซี ซีไม่ต้องขยับอ่า นี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนเราทำ ซี ซี อยู่แล้วเรามี ซี ซี เหมือนกันไม่ต้องรีบนะครับรอให้การจับของเพื่อนหมดแล้วเราค่อย ซี ซี ต่อนะเขาเรียกว่าการ chain ซี ซี หรือการต่อ stun กันนะครับทำให้ระยะเวลา stun เนี่ยมันแบบ stack กันไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมึนรัวๆนะครับผมโอ้โห เหลือบไปดูสกอร์ตัวเองว่ะ <laughs> โตโร่ offlane เจ็ดหนึ่ง
แปลงร่างจะได้อะไรครับ จังหวะนี้ฮะ
เฮ้ยเมื่อกี้พี่เลย พี่เลยอะไรเลย
มันเอากูจริงตรงป้อมล่างนี่เราต้องอีอีคืนนะครับอ่าโหแล้ว warp ใส่ด้วยเป็นไงโคตรตึงมาก <laughs> โชว์ท่า warp นะครับเผื่อว่าสนใจจะมาเป็น main โตโร่ด้วยกันแล้วก็จัด skin ใหม่นะครับผมซึ่งเขามีส่วนลดอยู่นะเออแล้วแต่เออผมได้ส่วนลดเท่าไหร่วะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้น้อยมากนะครับขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้แล้วกดไลค์คลิปนี้นะครับไปสุ่มให้ได้อย่างต่ำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเออใครที่ไม่กดไลค์คืออดนะใครที่ไม่กดไลค์คลิปนี้นะครับผมเอาไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอนะฮะ <laughs> โอเคเอาเปล่าเอาเปล่าเอา dark เปล่าเพื่อนนี่เฮ้ย skin เรามันสีม่วงๆสวยดีนะผมชอบว่ะ นะครับ ใครจะบอกว่าแบบสีม่วงเป็นกงเป็นเกย์อะไรผมว่าไม่ไม่ไม่ใช่นะผมว่าสีม่วงคือสีที่สวยครับเอออย่าไปคิดว่าแบบสีม่วงเป็นอะไรแบบนั้น นะครับผมอ่า ตรงกลางผมว่าตึงว่ะลิโป้เราตุยด้วยเฮ้ยคิกซี่ ถอยนะเพื่อน มึงไปดักแทงอะไรตรงพุ่มนั้นนะมึงบ้าหรือเปล่าชิบหายแล้วครับงานงอกว่ะตายสองน่าจะเสีย dark นะครับจังหวะนี้ แต่ผมว่าก็ต้องถอยอะรอให้เพื่อนเกิดครบแล้วก็ไปลุยกันต่อนะจังหวะนี้ผมว่าผมไปทำ wave ดีกว่านะครับ ตรงกลางไม่แน่ใจว่าจะแตกหรือแตกครับผม แม่ง มันไม่มันตีแบบไม่มี creep ด้วยนะเมื่อกี้เอาเรื่องจัด ผมว่าผมต้องไปช่วย แต่ว่าอาจจะไม่เข้าลึกนะครับ ขอดูก่อนมาตรงนี้ฝั่งตรงข้ามได้ Dark Slayer ไปแล้วครับผมและมีหน้าผมว่าต้องใช้ carry อย่างเอลสุในการกระเทาะ เอช พี ของเขาออกมาครับและลิโป้ด้านซ้ายนั่นมีแววจะโดนนะครับซานิดโดดใส่เฮ้ย ลิโป้หนีซานิดไม่ได้โอ ท่ามจริง แล้วโดดเข้าไปที่อีชาครับผมขอขอ <laughs> ขอตีสด เอ็กซ์ คิว โอ้โหกดไวไปหน่อยว่า ถ้าเล่นออดิชั่นนี่คือแบบไม่ได้ perfect นะเนี่ย <laughs> คือว่า ใครเล่นออดิชั่นเก่งๆนะครับแสดงว่าน่าต้องเล่นโตโร่ เอ็กซ์ คิว เก่งแน่นอนเดี๋ยวนะแมวดำจะถูกลงโทษเนื่องจาก เอ เอฟ เค อ่าแล้วไงงอกแล้วลิโป้ครูเรียกครับผมน่าจะแอบครูเล่นในห้องเรียน โอเคครับ เขาเดี๋ยวเขาก็น่าจะเข้ามาแหละนะครับ วีรบุรุษยี่สิบบาท เข้ามาเร็วๆนะเพื่อน ขอให้ครูคืนโทรศัพท์ไวๆนะครับ เราจะรอโอ้ยตอนนี้น่าจะเอลสูน่าจะเอาไปเลี้ยงแล้วครับ เดินตามเอลสูต้อยๆแล้วแล้วคีบซ้ายครับเพื่อน มันม่วง มันม่วงคีบซ้าย อ่าเลยครับ อุ้ย โดดก่อนละครับ ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย โอ้โห เราไปตรงนั้นสองคนแล้วลิโป้บอทโดดใส่ครับ แล้วตัวแตก งานงอก โอเค กูต้องเอา buff แดงแล้วล่ะ จังหวะนี้ อืม คลิไปครับ พันสองครับผม อันนี้ rune Rampage แล้วนะ <laughs> อันนี้ rune Rampage แล้วนะครับผม คลิพันสองเฮ้ย จริงมันน่าจะแรงกว่านี้ป่ะ เออ ผมว่าน่าจะแรงกว่านี้หน่อย เอ้ย นี่ของแรงกูมาแล้ว มันขาดไอเทมชิ้นนี้ไปยังไงล่ะ ดาบเฟนลิวทูธอืมทำอุ้ยเพื่อนกูตายสามเลยเนี่ยปึ๊บไม่ถึงครับผม แต่ถึงไปก็ไม่น่าจะได้อยู่ดีนะ เสี่ยงไปนะครับ น่าจะมีฝั่งตรงข้ามรอซ้อนอยู่อะไรอย่างงี้ไปครับ ปั๊บพันสามครับผม เออพันเจ็ดว่ะ เอาอยู่ เอาอยู่นะครับ แต่ว่าผมว่าสถานการณ์แบบนี้ ชิ้นสุดท้าย ออกอะไรดีวะเนี่ย <laughs> อาจจะไม่จำเป็นต้องมูลาหรือเปล่านะ ผมว่าผมสามารถเชื่อใจเอลสุได้ว่าเขาจะละลายแทงให้ผมได้นะ เดี๋ยวนะ ตายเกิดดีกว่าครับ เราแบบอาจจะแบบยืนให้เพื่อนอีกนิดนึง แต่ว่าตอนนี้นี่คริกซี่ทีมเรานี่แน่นิ่งไปอีกคนหนึ่งแล้วนะครับ น่าจะห้องเดียวกันนะครับ เรียนห้องเดียวกัน กอสเลเยอร์ปรากฏตัวแล้วครับผม และลีโป้โดดเข้าไปครับ โอ้ยบอทเล่นนะครับ เอาจัดครับ stun นะผม เอ็กซ์ คิว กดไม่ติดด้วยฮะ เออ ได้อยู่ได้อยู่ครับตรงนี้ โอ้โหชิบหายละ มีคนดักพุ่มครับ แต่เลือดเราไม่ค่อยมี ผมว่า slow down ก่อนนะครับ เอ เอฟ เค ว่ะ โอเคครับผม ทีมผมน่าจะหลุดกันแล้วสองคนนะครับสำหรับคริกซี่และลีโป้ครับผม แต่ว่าเอลสุเรา control ลีโป้ไปตีทางด้านของกอสซาเลเยอร์ครับ ชึบชับชึบนิดนึงเพื่อน สวย เอากลับบ้านนะครับ เอาลิโป้กลับบ้านทีเอลสุเพื่อน เอาลิโป้กลับบ้านให้หน่อย โอเค อืม ไม่รู้จะทำอะไรเลยดีกูนะครับ มีคิกซี่อยู่ด้วย เวทก็แล้วกันนะครับตรงนี้ ถอยมา ถอยมา จริงๆแล้ว โอ้อะฮะ ชิบหายละเอลสุ เดี๋ยว คิกซี่ อย่าไป <laughs> อย่าไปทำให้เขาเห็นตัวเรา โอ้โห กูงานงอกแล้ว โอเคครับ ไม่น่ารอดครับ เฮ้ย แต่ว่า ขอล้วงเทลอืมแล้วก็แพ้